นะครับเป็นปลา ยี่สกครับ นี่ก็งามครับ เบิ้งตะสังไปพร้อมๆกันครับ
ทำไมร้องดังอย่างเลย ตัวแรกครับเสียงดังมาก นี่ผลงานของน้องบอยนะครับ แตกครับไม่มีช่องเข้าน้ำเลย ไม่รู้จะเข้าช่องไหน สวัสดีครับนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ ผมนะครับทีมงาน เรนเจอร์ฟิชชิ่ง พบกันในปี 2564 นะครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกๆของปี 2564 นะครับ ผมจะพามาตกปลาที่บ่อหนองต่ายฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเขาจะแข่งแมตช์ 20,000 2 หัว 10,000 1 หัวครับผม นั่นเองนะครับผมก็จะมีผมนะครับรัน5แยกส่วนนั้นนะครับผมน้าบอยนามลาครับกำลังวุ่นวายกับการ ทำเบ็ดอยู่นะครับผมแล้วก็มีนานาที่มาจากไหนนะครับนะ จากกาฬสินธุ์ใช่ไหมครับ มาร่วมสนุกกันในแมตช์นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆกันนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆมีนานามีน้าบอยนะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีเช้าๆอากาศถึงจะเปลี่ยนแปลงสักหน่อยนะครับแต่ก็ อยู่ใน โหมดที่เราต้องลุ้นกันนะฮะ แบบนี้คนก็เริ่มทยอยเข้าบ่อกันแล้วนะครับผม ยังไงเดี๋ยวก็ฝากนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ว่าทาง เรนเจอร์ฟิชชิ่ง จะ ติดรางวัลกับเขาหรือเปล่าถ้าไม่ติดรางวัลก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็สู้ๆนะครับผมฝากติดตามด้วยครับนะ เช้านะครับนาก็ จะไปดูเขาจับฉลาก น้ำหนักปลากันนะครับผม พอมาดูครับเนี่ยนะฮะ ที่กองอำนวยการนะครับ เราได้มารู้ว่าน้ำหนักปลาเล่นไซส์เอก2ไซส์นะครับจะเป็น ไซส์อะไรนะครับผม เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว สงสัยวันที่อัดปลาจนเหนื่อยนั่นแน่ นะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่ก็เป็นทางคณะกรรมการนะครับนี่ครับ แข่งมาจุดคัดกรองนะครับปกติจุดคัดกรอง นี่ฮะมีมาตรการป้องกันโควิดด้วยนะครับ
ไอ้ ลูกจำไปเลยครับ
เนี่ยอันนี้ป๋าเมืองนะครับสวัสดีครับป๋าเมืองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่ก็เป็นพบกันทุกบ่อครับเจอกันทุกบ่อ
ครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับจาก
ครับ
พ่อผู้ใหญ่
ต่อไปนะครับจะเป็นการจับฉลากนะครับน้ำหนักปลาที่จะเล่นในการแข่งขันในนี้ครับ
นี่เป็นพ่อผู้ใหญ่
เป็น เอาหัว 20,000หัวแรกก่อนนะครับ
ผบครับ
ทีมงานเรนเจอร์
20,000หัวแรกนะครับจะจับฉลากเลยอยู่ที่น้ำหนัก 1.3 1.4 1.5 ครับ
อันนี้นะครับดูนะครับ
ครับ
นี่เพื่อความโปร่งใสนะครับเราจะมี
ทีมงานเรนเจอร์ให้เกียรติจับครับ
จริงครับ
ครับ ขอเชิญตัวแทนนักกีฬาครับเป็นทีมงานเรนเจอร์ครับจะเป็นตัวแทน นักกีฬานะครับในการ
หัวแรกครับ
จับฉลากครับหัวแรกครับ 20,000 หัวแรกจะเล่นที่น้ำหนักครับ 1.30 ครับเลนปาโล3ครับ 1.30 ครับ ครับ
ครับผม
1.3 ครับ 1.3
หัวแรก 1.3 ครับผม
หัวที่สองครับ
ไซส์ปิดนะครับ
หัวที่สอง จะจับฉลากอยู่ที่น้ำหนัก 2.1 2.2 2.3 ครับ เป็นตัวแทนในเวลาเป็นทีมงานเรนเจอร์นะครับจับฉลากหัวสองมือหัวที่สองครับ จะเล่นที่น้ำหนักครับ 2.20 ครับหัวที่สองจะเล่นอยู่ที่น้ำหนัก 2.20 ครับ
น้ำหนักปลาไซส์แรกก็จะเป็น
ครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงาน
1.30 นะครับผม ไซส์ที่ 2ก็จะเป็นไซส์
เรนเจอร์ครับที่เป็นตัวแทนนักกีฬาในการจับฉลากครับ
2.20 นะครับผมวันนี้มีทั้งหมด 3 หัวนะครับ
ครับผมขอให้โชคดีนะครับทุก
ขอให้โชคดี
หัว
คนนะครับผม
อีกหัวนึงก็เป็นปลาน้ำหนักสูงสุดนะครับ
นี่ดูรางวัลนะครับ ดู
ส่วนปลาอึ่งไทยนะครับเล่นปลาโลครับ
ถ้วยรางวัลกันครับ เนี่ย
เล่นปลา
ดูน้ำหนัก
1.0 ครับตัวนี้ครับ
มีบรรยากาศรอบบ่อนะครับผม
ถ้วยรางวัลเฮานี่เยอะมากครับ
นี่นะครับ เนี่ยดูนะ
ขอให้โชคดีทุกคนนะครับผม
ปลาอึ่งไทยกับนี่ทุกสายครับ
ขอให้มันมันครับผม
สวัสดีครับ
สาย 40สาย
เหลือเวลา5 นาทีนะครับผมตอนนี้น้าบอยก็
ลงทะเบียน ได้เลยครับสาย 40 สาย 60สาย 100 มีถ้วยรางวัลให้ทุกสายครับ
กำลังเตรียมเหยื่อที่จะตีนะครับ อีก5 นาทีจะเข้าสู่การแข่งขันนะครับนะ ยังไงมาติดตามชมกันนะครับนะ
มีเงินรางวัลให้ ทุกสายครับ ครับ
มาแล้วนะครับของน้านะครับไม่ใช่ของผม นี่ครับผม มาไปแล้วครับผม หลังแรกของน้าเขานะครับ ปลาอะไรฮะปลาอะไรนะดูลุ้นด้วยกันนะครับ นินจานะครับนินจา เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ <laughs> ส่วนของเราสู้ต่อไป ตอนนี้ก็ 11 โมงนะครับนะ ปลาตัวแรกก็ ยังพยายามต่อไปครับผม วันนี้ผมเปลี่ยนมาตีเป็นตีทุ่นแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้ไป ห้องน้ำไปเห็นปลา เขาที่เข้ามาชั่งเนี่ย กินทุ่นนะครับเป็นทุ่นปลาจีนเข้าทั้งปลาจีนไซส์โล8แล้วก็ เป็นปลายี่สกก็กินทุ่นนะครับ ผมก็เลยลองมาปรับเปลี่ยนตีทุ่นดูว่า จะมีโอกาสกับเขาไหมนะครับ นี่นะครับนะก็ติดตามดูนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยครับนั่นนะ ลมก็แรงโอ้โหยังกับมาทะเลเหลือเกิน เมื่อวานนี่อากาศแบบดีมากๆเลย นะแต่วันนี้นี่อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีอุปสรรคต่อนักกีฬาตกปลาพอสมควรนะครับส่วนน้าบอยก็ยังสู้ต่อไป
สู้ต่อไปครับผม
ก็ลองมาดูนะครับนี่ผมเปลี่ยนตีทุ่นไปแล้ว มันต้องได้ลุ้นบ้างนะครับ เที่ยงนะครับนะเรากินส้มตำด้วยนะครับ ระหว่างรอมาลุ้นกัน นี่ฮะ เมนูตอนเที่ยงมีไก่ ส้มตำ ข้าวเหนียวที่ขาดไม่ได้
สาย60นะครับ ต่อไป
เหนียว
เลื่อนเชิญหัวหน้าเดี๋ยว
เอาไป เอาไปเลยพี่ ไม่กินเหรอ
ครับลำดับต่อไปเลื่อนเชิญหัวหน้าอรุณรัตน์นะครับวงสมศรีครับประมงอำเภอธวัชบุรีครับ มอบ รางวัลครับ สาย40ครับ
ปลาเมืองเข้านะ
ครับหมายเลขขั้น045ครับ ทีมงานบ่อตกปลาอีกคิวครับ ตาสั่งพร้อมครับ น้ำหนักที่ ออกครับ189ครับ ติดอันดับที่2นะครับติดอันดับที่2ครับปลา220ครับ บ่อตกปลา อิคิวครับจาก กุมภวาปีครับอุดรธานีครับ ติดอันดับที่2ครับ รอบบ่ายครับ รอบบ่ายปลาอึ้งเข้ารอบบ่ายก็เล่นปลาโล่คือเก่านะครับ ลงทะเบียนเลยนะครับ เริ่มลงทะเบียนเลยนะครับ
นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับผมช่วงบ่ายนะครับต้องมาติดตามดู แต้มแรกจะได้หรือไม่ได้ บอยนำลา เข้าดีนะฝั่งนี้ บนไปขา ซูซูกิแครี่มันตัวไหนพี่ แครี่มันกระบะ ใช้ได้ไหมเหี้ยเลย ใช่ไหม มันนี่มันเราหรือเปล่าวะแครี่ รับเรา ตอนนี้ก็บ่าย 3:30แล้วนะครับผมบ่าย 3แล้วนะฮะ
หมายเลขขั้น
ประมาณบ่าย 3
054ครับ ทีมงาน
เหมือนเดิมครับยังตามหาปลาตัวเลขอยู่นะครับ
เมียป๋าครับ
ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเจอปลาตัวแรกแล้วจะได้รางวัลหรือเปล่า
หมายเลขขั้น
ถ้าไม่ได้ก็มาลุ้นรางวัลบ่าย 3:30รางวัลรัฐบาลนี่แหละครับผมพี่น้อง
054 ครับ
สู้ๆ นี่ดูฮะบรรยากาศบ่อนะครับ นี่เลยฮะ นู้น ตรงข้ามนะครับ แล้ววันนี้ฮะทีมงานตอนนี้นำอยู่ นี่ฮะทีมงานโซฮอตนะครับ ฮอตจริงๆ ตอนนี้นำอยู่ 2 หัวนะครับทีมงานโซฮอต รางวัลก็ 30,000นะครับตอนนี้ทีมงานเรนเจอร์นะครับนำเท่าไหร่ฮะ
หาตัวเลขก่อนครับ
นำในนี้ฮะ นำอันนี้อยู่ หาตัวแรกกันไป
มาแล้วครับผมมาแล้วครับ มาครับ
บอยยกขั้นบ่อย ของมันแล้วครับตัวนี้ครับตัวนี้ ยก
045ครับบออีคิวนะครับเป็นปลา ยี่สกครับ นี่ก็งามครับ เบิ้งกระสังไปพร้อมๆกันครับ
ทำไมร้องดังอย่างเลย ตัวแรกครับเสียงดังมาก ลูกวิ่งดังมากเลยบอย
น้ำหนักที่ออกครับ147ครับ147โบมี่ช่องครับเอาตัวไม้ครับยังมีเวลาครับ
อยู่วะ อยู่ไหม
ไอ้เหี้ยกูนั่งจ้องอะไรปะเนี่ย
อยู่ไหม
อยู่
ซ้ายหรือขวา ขวาไปซ้ายหรือไปขวา
ตรง
อยู่ไหม
มาเล็กว่ะ
จริงเหรอ ผมเป็นยัง ใหญ่ไหม
นั่งจ้องอะไรเมื่อกี้เนี่ย
นั่งจ้องอะไร ปลาเล็กเหรอ
น่าจะไม่ได้ตั้งครับ
เฮ้ยไอ้บอยบอยค่อยเล่นบอย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ไม่เล็กนะบอย ปล่อยหน่อยปล่อยหน่อยปล่อยหน่อยเออ เนี่ยของน้องบอยหนามลานะครับผม ค่อยๆค่อยๆไอ้บอยค่อยๆค่อยๆ
ขอบคุณครับ
บอยได้เว้ยเฮ้ย ขอ อันนี้ไปทำนี่หน่อย ตีได้ไหม
กินในทางที่สันเรือวัดนี้ แล้วก็ตีกันนะ
ไปเลยครับผม
แป๊บเดียว
เอาเลยครับ
เดี๋ยวบอลนี้ก่อนไปเดี๋ยวพี่ไปตีก่อน เดี๋ยวค่อยไปนะกดก่อน ไอ้ที่คุณนั้นอยู่ไหนบอย นี่ผลงานของน้องบอยนะครับ ปลา118ครับไม่มีช่องเข้านะครับผม ไม่รู้จะเข้าช่องไหน
ช่อง3 ครับ
ช่อง 7ได้ไหม
ช่อง7ก็ได้ครับ
ช่อง7นี่มันเน้นหน้าตาออกลูกทุ่งนะ ช่อง3ก็เน้นออกอินเตอร์หน่อย
ใช่ครับ
ไม่มีช่องเข้าอ่ะ
เมื่อกี้นั่งดูอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยปลาจริง
ปลากินไม่ดึง เอาไว้ไหน ใส่กระชังนะคุณเดียวกลับไหมเนี่ย
ไม่
ฝากพี่เขา พี่ฮะ ใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะ ใหญ่กว่านี้สักหน่อยได้ ต้องใหญ่กว่านี้สักหน่อย ได้เลยไม่ได้เรื่องเลย ไอ้บ่อนได้เรื่องเลย ลุ้นกันอีก10 นาทีสุดท้ายนะครับว่าเป็นยังไง ช่วยเชียร์ด้วยนะครับผมก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ลอกสะดังเลย ไม่เป็นไรนั่นแหละ 8 นาทีสุดท้ายนะครับนิ่งกันมากๆเลยนะครับ
ขั้นไปวะ
ฮะ ตรงนั้นแหละวางหน้าตรงเลย
สปิว ขึ้นปลาครับ หมายเลขขั้น136ครับ เป็นปลา ยี่สกครับ ล่อน้ำหนักนะครับ ยิ่งช่วงนี้อารมณ์ก็กำลังแห้งครับเวลากับกระชั้นชิดเข้ามา ครับ เหลือเวลาอยู่10 นาทีสุดท้ายนะครับ
10 นาที
แต่สั่งพร้อมครับ หมด เวลาการแข่งขันครับ หมดเวลาการแข่งขันตกปลาบ่อหนองตายฟิชชิ่งครับ
สรุป เวลาการแข่งขันนะครับผม
กรรมการให้เช็คเลยนะครับเช็คเบิ้งเขากันครับ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็
ถ้ามี
ทีมงาน
ถ้ามีปลาขึ้นจากน้ำก้อนหมดเวลาก็ให้มอเตอร์ไซค์รับมานะครับถ้ายังบ่ขึ้นจากน้ำ
เรนเจอร์ฟิชชิ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม คลิปแรกของปี 64 นะครับน้าบอยนะครับ
ถือว่า สั่งบ่ได้นะครับ
ผมนะครับร้านห้าแยก
ที่กำลังอัดอยู่ถือว่าเอามาสั่งบ่ได้ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ฝากนะ
เดี๋ยวรอกรรมการให้เช็คอีกสัก
ที่ติดตามกดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้นะครับเราจะรู้ว่าแมตช์ต่อไปผมจะไปที่ไหน
ข้าวหนึ่งครับ อีกข้าวหนึ่งครับ
ครั้งหน้าผมต้องมาล้างแค้นแน่ๆที่บ่อหนองต่ายฟิชชิ่งนะครับผม
รอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมเช็คกรรมการก่อนครับ
ครับผมตอนนี้บรรยากาศก็ นี่นะฮะ
กรรมการให้เช็คเลยนะครับ
คนก็ เก็บของกลับแล้วนะครับเนี่ยฮะ
ทางดอนตะปูกับบ่มีนะครับ
เวลาบ่อนี้ก็เริ่มเก็บกลับกันหมดแล้วนะฮะ
ทางต้นท่านกับบ่มีครับ
ส่วนการแข่งขันก็สรุปแล้ว
ทีมก๋วยเตี๋ยวบ่มีครับ
ทีมงานเรนเจอร์ก็ ตีไข่แตกนะครับได้สวาย1ตัว
ทาง
ตะเพียนอีก1ตัวนะครับผม
ปลาปลา บ่มีครับ
แบตหน้า พบกันใหม่
หมดแล้วนะครับ
กด Subscribe ผมด้วยขอบคุณครับ